เรื่อง จังหวะหัวใจ เสียงเปียโนดังแผ่วเบาในร้านกาแฟเล็กๆ ย่านเก่าแก่ ของเมืองเมธาวี เจ้าของร้านกาแฟ และนักดนตรีสมัครเล่น กำลังบรรเลงเพลงโปรดของเธอ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตากับชายแปลกหน้าที่นั่งฟังอยู่อย่างตั้งใจ ภวัตนักเขียนหนุ่มเดินทางมาเพื่อหามุมสงบในการสร้างแรงบันดาลใจ แต่กลับได้พบเสียงดนตรีที่ทำให้หัวใจเขาสั่นไหว คุณเล่นได้ไพเราะมาก เขาเอ่ยชมหลังจากเพลงจบเมธาวียิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะ ฉันเล่นตามความรู้สึก จากวันนั้นเขากลายเป็นลูกค้าประจำของร้านกาแฟแห่งนี้ ทุกเช้าเขาจะมาพร้อมโน้ตบุ๊กและสั่งลาเต้ร้อน ฟังเมธาวีเล่นเปียโน และจดบันทึกเรื่องราวของเธอลงในสมุด วันหนึ่งภวัตส่งต้นฉบับของเขาให้เธออ่าน นิยายเรื่องนี้ เมธาวีมองเขาด้วยแววตาสั่นไหว ทำไมตัวเอกถึงเหมือนฉันขนาดนี้ ภวัตหัวเราะเบาๆ เพราะคุณคือแรงบันดาลใจของผม เธอรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ เป็นครั้งแรกที่เธอเข้าใจว่าเสียงดนตรีของเธอ อาจไม่ได้มีแค่เธอที่รับฟังอีกต่อไป และในค่ำคืนที่ฝนโปรยปรายเมธาวีเล่นเปียโนเพลงหนึ่งให้ภวัตฟัง เป็นเพลงที่เธอแต่งขึ้นมาใหม่ เพื่อเขา